อเล็กซานเดอร์ โดมิงเกลส คือ goalkeeper ชาวเอกวาดอร์ผู้มีโอกาสได้เผชิญหน้าลีโอเนลเมสซี่และทีมชาติอาร์เจนตินาหลายต่อหลายครั้งครับ ประเด็นคือทุกครั้งที่เจอกัน โดมิงเกลสดูจะยกย่อง respect เมสซี่เอามากๆ จากการเข้าไปพูดคุยทักทายหลังจบเกม หรือครั้งหนึ่งโกวัย สามสิบเจ็ด กะรัตไม่ลืมขอถ่ายรูปร่วมกับตำนานฟ้าขาวเก็บไว้เป็นที่ระลึก เช่นเดียวกับเกมโกปาอเมริการอบ แปด ทีมสุดท้าย ระหว่างเอกวาดอร์พบอาร์เจนตินาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ถือเป็นอีกครั้งที่โดมิงเกลสโคจรมาเจอทัพฟ้าขาวในฟุตบอลเมเจอร์รายการสำคัญ แต่สลับไปเกมที่สนามเอ็นอาร์จีสเตเดียม แม้อาร์เจนตินาจะนำก่อนตั้งแต่กลางครึ่งแรกทว่าเอกวาดอร์ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพราะเขามาได้ประตูตีเสมอท้ายเกมนาทีบาป เมื่อ เก้าสิบ นาทีกินกันไม่ลงก็ต้องลากยาวไปดวลจุดโทษตัดสินหาผู้ชนะ และช่วงเวลาบีบหัวใจก็มาถึง อาร์เจนตินาเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน โดยที่เมสซี่เดินออกมาทำหน้าที่เป็นคนแรก โมเมนต์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกัปตันฟ้าขาวตัดสินใจชิปแบบปาเนนก้าทว่าเขากะน้ำหนักแรงไปนิด ภาพต่อเนื่องบอลลอยโด่งชนเข้าเต็มคาน เมสซี่ยิงพลาด ผลคือความกดดันถาโถมมาฝั่งอาร์เจนตินาเต็มๆ โดยสถานการณ์ดังกล่าว ปกตินักเตะทีมคู่แข่งโดยเฉพาะผู้รักษาประตู ไม่ออกอาการสะใจก็คงลุกขึ้นมาตีอกชกมือเรียกเสียงเฮจากแฟนบอลแล้วทว่านั้นไม่ใช่กับอเล็กซานเดอร์โดมิงเกลส เพราะช่วงจังหวะเมสซี่ก้มหน้าเดินคอตกหลังยิงพลาด โกเอกวาดอร์กลับเดินไปโอบกอด ปลอบใจกัปตันอาร์เจนไตราวกับนั้นไม่ใช่คู่แข่งของเขา ยิ่งถ้าสังเกตสีหน้าแววตาโดมิงเกลส จังหวะเข้าไปหาเมสซี่ นี่ยิ่งเห็นชัดเจนว่าหมอนี่ไม่ออกอาการฉลองดีใจเลยสักนิด ก็อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นครับ ที่ผ่านมาโดมิงเกลส ยกย่อง respect เมสซี่มากๆ ไม่แปลกที่ผู้รักษาประตูคนนี้จะแสดงออกแบบนั้นทั้งที่ทีมของเขาเป็นฝ่ายได้เปรียบก็ตามเอาล่ะจากบาเนนกาแม่นคานของเมสซี่ การดวลจุดโทษระหว่างอาร์เจนตินากับเอกวาดอร์ก็ดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น ที่กลายเป็นความแตกต่างและจุดเปลี่ยนสำคัญ คือทัพฟ้าขาวมีผู้เชี่ยวชาญด้านการเซฟจุดโทษ อย่างเอมี่มาติเนสยืนเฝ้าเสา ประเด็นคือโกจอมปั่นไม่ทำให้ผิดหวัง มาติเนสพุ่งเซฟจุดโทษฝั่งเอกวาดอร์สองครั้งติดๆ และเครื่องหมายการค้าที่ขาดไม่ได้คือหลังป้องกันประตูสำเร็จ หมอนี่ต้องมีช็อตเต้นยียวนกวนประสาทต่อหน้าแฟนบอลเสมอที่สุดแล้วหลังดวลกันครบ ห้า คน อาร์เจนตินาก็เป็นฝ่ายเอาชนะเอกวาดอร์ไป สี่ ประตูต่อ สอง ทีมของลีโอเนล สกาโลนีได้ไปต่อรอบรอง ส่วนเอกวาดอร์จอดแค่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ถึงตรงนี้เป็นธรรมดาที่ทีมชนะจะฉลองกันสุดเหวี่ยง ส่วนผู้แพ้ทำได้เพียงยอมรับความผิดหวัง บรรยากาศหลังโอตาเมนดี้ส่งบอลซุกตาข่าย นักเตะอาร์เจนไตก็พากันวิ่งกรูไปกอดคอดีใจกันแถวมุมธงไทม์ไลน์เดียวกันเอกวาดอร์นี่อารมณ์ความรู้สึกคนละขั้วครับยิงในรายผู้รักษาประตูอเล็กซานเดอร์โดมิงเกลสที่ช่วยทีมไม่ไหวนี่ถึงกับเข่าทรุดลงไปนั่งก้มหน้ากับพื้น โมเมนต์น่าประทับใจคือในขณะที่โดมิงเกลสกำลังผิดหวังกับผลการแข่งขัน และนักเตะอาร์เจนตินากำลังฉลองชัยชนะกันแถวมุมธงจู่ๆเอมี่มาติเนสฮีโร่ทัพฟ้าขาวที่ควรจะอยู่กลางวงล้อมเพื่อนร่วมทีม กลับปลีตัวออกมาก่อนจะตรงไปหาโดมิงเกลสที่กำลังนั่งเงียบๆในกรอบเขตโทษใช่ครับ มาติเนสเข้าไปพูดคุยปลอบใจโกคู่แข่ง ก่อนจะช่วยพยุงโดมิงเกลสลุกขึ้นยืนอีกครั้ง สำหรับเอมี่มาร์ติเนสแม้ตอนโดนจุดโทษจะยียวนปั่นประสาทตามสไตล์เจ้าตัวแต่อีกมุมอีกด้านโกอาเจนไตก็แอบมีโมเมนต์ทำนองนี้เหมือนกันนะที่สุดแล้วไม่ว่าจะจังหวะเมสซี่ยิงพลาดโดมิงเกสเข้าไปปลอบหรือเอกวาดอร์ตกรอบเอมี่เดินเข้าไปหาโกคู่แข่งทั้งหมดไม่ได้ถูกกำหนดในกติกาไม่ใช่รายละเอียดในเกมการแข่งขันและเราเรียกสิ่งนั้นว่าคลาส